เอาจาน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 เย็นเย็นจังซี่ข่อยบ่ได้พายจานเย็นจังซี่
ฟังมาฟังมา
โอ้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 
เมื่อกี้ตายหาที่แตกเนี่ย คนปวดขี้
น้ำเครื่องหม้อ ปลาซีโต
ตำแตงใส่พริกผง บุ้ย ตะไคร้สุกเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปครับมื้อนี้ผมหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับ หนุ่มอ๊อบคนก้นครัว Channel มื้อนี้หลังจากที่เอาเรือเครื่องครับขึ้นมาส่อม แล้วก็ได้พากันงมหอย กับยกสะดุ้งหน่อยนึงปลาก็เอามาลาบครับ ปลาตองนะครับได้ปลาตองได้น้อยเดียวนะครับมันปลาบ่ขึ้น มื้อนี้ก็เลยพากันงมหอยต่อก้อยหอยครับ ก้อยหอยนี่บ่พาหัวเด้ เอาเป็น หัวเป็นหัวเลยครับจังค่อยสะใจดี ครับมื้อนี้ก็มากินบ้านหน้านะครับเอาเรือของหน้าครับ ขึ้นมาส่อม แล้วก็พากันงมหอยมากินเอาพี่น้อง มาซิมน้ำกันครับมากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง นี่ส้มตำ ก้อยปลาตองครับก้อยหอยครับเบิ่งหอยมีแต่หน่วยอ้วนๆเลยครับหอยหัวใหญ่ เอา อันนี้กันหน้าเรายึด บักเขือ
ก้อย
บักเขือกรอบบักเขือ
นี่คนละ
ก้อยมะเขือกรอบ
หน้าผมนี่นะครับหน้าจวบกำลังนังมากินบ้านเพิ่น
ก้อยมะเขือกรอบ
เราเฮ็ดก้อยบักเขือกรอบครับบักเขือใส่น้ำปลานะครับ กินกับลาบกับอย่างนี้ข้าวท่าข้าวท่าครับเอา ลองซิมมึงครับก้อยหอยหอยไง พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง
หลายหลายแล้วไม่กล่อง
หอยหอยหอยไงครับ
ครับครับ
แซ่บพี่น้อง ให้เอา ไก่KFC มาเลย ก็เอาอยู่ครับ กินน้ำกัน กับก้อยหอยอ่ะ พี่น้องมันเบิ่งเดี๋ยว
แต่ว่า อาทิตย์บุญต้องกันมันวะ
หอยเชอรี่หอยไงครับพี่น้อง หอยเชียนลำมะท้าบ้านเขาเนี่ยครับ ครับ ดอกกระโดนนั่นบ่ครับ
ผักสมหง
ผักสมง
ใบชะม่วง
ใบชะม่วงครับ น่ารัก
ผักสมหง
ผักสมหงหรือว่า ใบชะม่วงแม่นบ่
แม่น
ผักสมหงครับ
ใบชะม่วงบ้าน
เอาลองเบิ่งม่วนกินกับหัวหอยเนี่ย
ผักบ้านบ้าน
ผักบ้านๆครับ
เดี๋ยวให้คุณนำได้เลย
ตากล้องครับตากล้องน้ำลายไหลเลยครับตากล้องอยากน้ำแบบ เดี๋ยวไปให้กูน้ำมาสนอยว่ะ เอาผักสมมง พี่น้อง
ตัดมันตัดอะไรอยู่ มึงอะไรเนี่ย
แซ่บคักดิ
คนเสียบ
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
แซ่บหลายจนบ่วางถ้วยเลยบ่
แซ่บหลาย หลายครับเลยครับ ผมมาวางสวยอยู่ครับผมไม่ได้วางซ้ำอยู่
สบายว่าบางก่อยดิ โอ้ยชีวิตดังเดียว
ตากล้องนี่มึนแล้ว
ตากล้องมึนเดียว
มึนแล้วมึนแล้ว
ตากล้องนี่จอปากแล้วจอปากอีก สมัยนั้นวางเนาะท่านตากล้องมา เอามา เบิ่งกัน
ที่รับปลาตอง
ลาบปลาตองครับ หนุ่มอ๊อบคนกับคนลาบเองไงครับ ฝากคนหนึ่งนะ เปลือกมะนาวครับ ใส่เปลือกมะนาวครับ นะครับ
ไปกินน้ำมาได้ปะ
แซ่บพี่น้อง มันหอม มัน หอมใบขิงครับ ให้ดังไหมกันเนี่ย แป๊บนึงครับ มันหอมใบขิงพี่น้อง หนุ่มอ๊อบซอยใบขิงใส่น้ำครับ ยังหอมเลยครับใบขิง ใส่ลาบใส่ก้อย ใส่ลาบปลาดุก ก้อยหอย หรือว่าใส่ซุปบะเขือซุปหน่อไม้ก็แซ่บครับ ถือกันดีกับซุปหน่อไม้ใบขิงเนี่ย
ซึ่งมันสมกับแซ่บครับ
เดี๋
เลยเลียมือเลย
ยวมาให้แก้มหน่อยเด้อ
เอามาเลยวางกันพี่น้อง
แซ่บเอาแซ่บสิ
ผมก็ได้กินน้ำแน่
นี่เด้อ
กูว่ามันจะหยาบบ่หยาบ
สองหน้านี่
บ่หยาบ
เบิ่งหน้าตาเราเด้อครับมันบ่แม่นธรรมดาเด้อเนี่ย
เสียนหาปลาครับ
เรายังบ่ได้รับเงินเดือนนะครับเนี่ยครับเงินเดือนผู้เฒ่ายังไม่รับเลยนะครับเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เสียนปลาบันยังคำเนี่ยครับ
เฮ็ดงานหนักหลายเบิ่ง จนเฒ่าเฮ็ดงานหนักผม
มันจะมาเท่าเลย
ก็บอกอยู่ว่า อย่าเฮ็ดงานหนักหลายหนักหลายหนักหลาย แล้วก็บ่ฟังแล้วก็อดบ่ได้คือเก่าก็เฮ็ดคือเก่า
บอกเลยแม่เก็บหน้าแต่ที่ พาไปเบิ่ง นั่นนี่ก็ว่ากันไหมเป็นยกสะดุ้งก็ว่าไหม
เจ้าก็ว่าไปตัว
คลิปหน้าเป็นยกสะดุ้งเลยฮะ
เอา เบิ่งในกล้องเจ้านั่นน่ะอย่าอายหลาย
โอ้ย
โอ้ย
อยากหาเจ้าของ
เอา บอกเขา
พี่น้อง
บอกบอกแล้ว
พี่น้องเดี๋ยวเอาไว้คลิปหนานะครับ ผมจะว่าพี่น้องไปยกสะดุ้งหน้านี่นะครับหน้าจวบหน้านัง
รอฝนก่อน
ยกทีหนึ่งเลยปลาเทละ20 โลก็มีครับว่าถ้าฝนตกว่าถ้าปลาขึ้น
ชวนน้ำบัดเท้า
สำหรับคลิปนี้นะครับ หนุ่มอ๊อบคนก้นครัว Channel ครับขอตัวลาไปก่อนครับถ้ามากะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่มอ๊อบคนก้นครัว Channel นะครับสวัสดีครับ
โอเค
ก้อยหอย กับพ่อกินอยู่